น่ารักจังเลย ฉันรักสีฟ้า และฉันก็ได้เค้กสีฟ้าด้วยนี่แหละพรหมลิขิต ส่วนฉันชอบสีชมพู เหมือนสาวน้อยทุกคนเลย และเค้กของฉันก็เป็นสีชมพูกับสตรอเบอรี่ ว้าวเป็นเค้กที่ใหญ่และสดใสมาก ทำไมฉันถึงได้อะไรที่มืดมนแบบนี้ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยนะ เธอจะได้รู้ที่หลัง เพราะฉันจะกินก่อน ฉันมีเค้กที่ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา เธอสามารถเล่นกับมันแล้วค่อยกินก็ยังได้ ว้าว ในขณะที่เธอกำลังเล่นเราสามารถขโมยเยลลี่ของเธอได้ เอามือออกไปนะ เธออนุญาตให้เธอแตะต้องเค้กของฉัน และตาของฉันด้วย อย่าแม้แต่จะคิด โอเค โอเค หยุดไวๆนะ ฉันจะจัดการตาพวกนี้ด้วยตัวเองเลย เหมือนมันหายไปในปากของเธอเลย เร็วสุดๆเลย แต่ฉันชอบมันมากไง พวกเธอไม่เข้าใจเหรอ ดูสิ เหมือนมีตาที่สามเลย เหมือนจริงๆด้วย ดูนี่สิเหมือนเลยใช่ไหมะ นั่นมันเจ๋งมากเลย ตาหมดแล้วก็ได้เวลากินเค้กแล้ว ครีมอร่อยจังเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลย จะข้ามสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะ โอ้ อย่างน้อยก็เลียให้ดีๆหน่อยสิ ใช่แล้วหมดแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรไปกับเค้กนะ พอแล้วล่ะหมดแล้ว โยนไปก็ได้ งั้นก็ถ้าซี่กินหมดแล้ว ก็ตาฉัน ฉันหวังว่าสีของเค้กจะไม่ส่งผลต่อรสชาติของมันนะมาลองกัน โอ้ มันดีมากเลยล่ะ จริงเหรอ แต่ทำไมเธอไม่กินบรอกโคลีสีดำนี่ล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมันนะสิ เค้กอร่อยๆก็พอแล้วสำหรับฉัน เธอกำลังพูดอะไรนะ จริงๆ เธอต้องกินทุกอย่างในจานของเธอนะ ซูซี่อย่ายุ่งกับฉัน ฉันอิ่มแล้ว เธอต้องกินมันด้วยนะ
No.
ไม่มีทาง งั้นก็ฉันจะช่วยเธอเองละกัน อ้าปากซะ เดี๋ยวฉันจะป้อนให้ ไม่เอา อ้าปากกว้างๆนะ เจ๋ง ฉันไม่ต้องมือเปื้อนด้วย เอ้ยจะแบบอ้วก อีกสักช้อนสิ พอแล้วน้ำหนักขยงฉันเกลียดบรอกโคลี่ แต่กอดก็คือกอดฉันได้กินแล้วล่ะ ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วเจ้าคืนแมรี่เรื่องบรอกโคลี่ล่ะ เออแค่เธอเหม็นจังเลย เหม็นงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงมันไม่ควรเหม็นสิ โอ้เธอทำอะไรลงไป โอ้ให้ตายตอนนี้เธอมีสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย แล้วก็ครีมด้วย แล้วไง มันเจ๋งมาก โอ้ใช่ งั้นขอเราเอาจุ่มหน้าด้วยได้ไหม
I said get out!
ไม่มีทางฉันอยากกินมันคนเดียว ก็เราทำได้แค่รอเท่านั้น โอ้แย่จังเลย ว้าวน่าสนุกจังเลย ที่เหลือแค่ต้องรู้ว่ามันทำงานยังไง เห็นได้ชัดเลยว่ามันทำงานยังไงนี่มันคือเครื่องกดหมากฝรั่งจิ๋ว ฉันด้วย แต่ก็นะของฉันมันใหญ่กว่าพวกเธอหลายเท่าเลย งั้นก็ในขณะที่แซกกำลังพยายามกอดเครื่องนั่นฉันจะลองเล่นดู เย้ฉันโชคดีจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นนะเนี่ยฉันก็ได้แจ็คพอตด้วย ว่ามันเจ๋งมากแต่ทำเอามาอันเดียวเองฉันอยากได้อีก อร่อยจังเลย ไหนมาลองทำแจ็คพอตกันอีกรอบดีกว่า นี่เจ้าตู้หยอดเหรียญโง่มันไม่ได้ผลนะ ทำยังไงดี จะเอามันฝรั่งมายังไงดีนะ ใช่แล้วฉันต้องการค้อน ฮะนั่นค้อนเหรอดูเหมือนไม้จิ้มฟันมากกว่า เธอคิดว่ามันตลกงั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นพี่บ้องอันนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง สวัสดีหมากฝรั่ง เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถึงเวลากินหมากฝรั่ง โอ้มันดีมากเลย แล้วก็ยืดมากมันเจ๋งเลยใช่ไหม โอ้ว้าว หมากฝรั่งของซูซี่น่ากินมากเลย ฉันอยากลองของตัวเองมากแล้วล่ะ แต่ก็นะฉันไม่เข้าใจวิธีใช้มันเลย ฉันคิดว่ามันยากเกินไป เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอต้องทำช้าๆและระมัดระวัง เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ค่อยๆ ค่อยๆ และลูกกวาดแต่ละลูกจะหล่นลงมาในช่องของมัน แบบนี้เลย แซคคนเก่งช่วยชีวิตทุกคนไว้อีกแล้ว สำหรับเรื่องนี้เขามีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะ ในรูปแบบของหมากฝรั่งนะ โย่มีอะไรอีกไหมล่ะ ฉันสามารถจัดการกับมันได้ไม่มีเธอนะ ดังนั้นเอานี่ไป ว้าวเป็นวิธีที่สะดวกมากในการกินหมากฝรั่ง มือฉันก็ไม่ต้องเปื้อนด้วย นั่นเป็นวิธีที่เธอขอบคุณฉันกันเหรอ ไม่เป็นไร เพราะฉันมีขนมอีกมากมายอยู่ข้างหน้าฉัน แค่ใส่เหรียญลงไป แบบนี้ แล้วฉันก็จะได้หมากฝรั่งทั้งหมดเลย โอ้พระเจ้าหมากฝรั่งออกมาเยอะมาก และยังมีออกมาเรื่อยๆ มีพอให้ฉันกินไปอีกนานเลย ทุกคนก็ได้หมากฝรั่งแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครคิดจะเป่าลูกโป่งเลยนะ ฉันรู้ เพราะว่าเธอต้องแพ้ฉันแน่ๆ ลูกโป่งของฉันต้องใหญ่ที่สุด ตอนนี้ฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้เห็น ดูเหมือนว่าลูกโป่งจะใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ แซคพอแล้ว จับเขาไว้ โอ้หยิบเขาไว้ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โอ้ โอ้ ใช่มันตลกดี ดูเหมือนว่านักบินอวกาศของเรากำลังบินกลับมายังโลกแล้ว ฉันกลับมาแล้ว เที่ยวบินปกติดีนะ แซคเธอนี่ตลกจังเลย เข็มกลัดงั้นเหรอ แต่มีเพื่ออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เดาไม่ถูกเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีของอร่อยรอเราอยู่ในลูกโป่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแรกที่จะเช็คให้ละกัน
Okay, here we go!
ว้าว ไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆนะ แต่เป็นลูกกวาดสกิทเทิล เจ๋งเลย และยังมีอีกมากมาย ฉันอยากจะดูดขนมให้หมดภายในทีเดียวแบบนี้ อร่อยจังเลย แล้วก็แซกตอนนี้เธอแล้ว ถ้าดูจากฉลากบนลูกโป่ง มีช็อกโกแลตไซรัปรอฉันอยู่ข้างในแน่ๆและมันเหมาะมากที่จะกินคู่กับวาฟเฟิลดังนั้นจะเอาวาฟเฟิลแสนอร่อยมา ให้ตายทำไมทุกอย่างหล่นมาใส่ฉันหมดเลย ฉันคิดว่าเธอวางตำแหน่งวาฟเฟิลของเธอผิดไปนิดหน่อยนะ ตลกมากรู้ไหมว่าอะไรเจ๋ง ก็ตอนนี้ฉันจะมีนวลช็อกโกแลตสุดเท่ ใช่เหมือนลุงเลย หรืออาจจะเหมือนแมว นี่ไม่เห็นตลกเลย ไม่เอานะพวกเธอนี่น่าเบื่อจังเลย ฉันอยากกินวาฟเฟิลมากกว่า ฉันควรจะทำยังไงดีฉันเจาะลูกโป่งแฟนต้าต้องหกมาใส่ฉันแน่นอน ฉันคิดว่าฉันสามารถดื่มแฟนต้าจากลูกโป่งได้แบบนี้นะ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็อร่อยกว่านี่ทำไมเธอถึงยืนขึ้นล่ะเอาไปห่างจากแฟนต้าของฉันนะ จอมตะกละเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองใช่แล้ว นั่นแหละไอเดียสุดเจ๋ง เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ตัวฉันเหนียวแล้วก็เปียกไปหมดเลย ครั้งหน้าก็อย่าโลภสิ <laughs> โอ้ว้าวพิซซ่า สงสัยจังมันคือไส้อะไร มาดูกัน มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลยเยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้พิซซ่าจากหมากฝรั่งนะเหมือนที่ฉันคิดไว้เลยฉันมั่นใจว่ารสชาติดีกว่าช็อกโกแลตแน่นอน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมหวานด้วย หอมหวานจังเลย ฉันรักการเคี้ยวหมากฝรั่งที่สุดเลยอะไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว รสชาตินี้ทำให้ฉันคลั่งไปเลย ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับของอร่อยหรอกเจส เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดกินพิซซ่านี้ ฉันพร้อมจะเคี้ยวไปตลอดชีวิตเลย อร่อยจังเลยเป็นหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยเคี้ยวมาก่อนเลย โอ้ฉันลืมการเป่าลูกโป่งไปเลยดูสิฉันทำอะไรอะ
Wow!
เยี่ยมไปเลยมันสนุกมากฉันบอกเธอแล้วฉันรู้เยอะเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็นะหากม้วนพิซซ่าเป็นหลอดเหมือนกันสามารถเอาใส่ปากได้พอดีเลย จดไว้เลย โอ้ยังเหลืออีกนิดหน่อยฉันจะสนุกเป็นช่วงสุดท้ายนะ ฉันได้จำพิซซ่านี้ไปตลอดชีวิต โอ้ใช่ฉันไม่มีทางลืมมันเลย ฉันคิดว่ามันหมดแล้วสินะ ให้ตายทำไมหมดแล้วจัง ช่วงเวลาที่ดีมักจบเร็วเสมอนั่นแหละ ถึงเวลาที่ฉันได้ดื่มด่ำกับมื้อแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วมั่นใจว่าช็อกโกแลตต้องเลิศกว่าพิซซ่าแน่นอน ฉันชอบมันฉันก็อยากลองบ้าง ฉันคิดว่าถ้าฉันหยิบออกมาชิ้นหนึ่งเจสคงไม่สังเกตหรอกนะ โอ้อร่อยจังเลยฉันแน่ใจว่ามันดีพอๆกับพิซซ่าหมากฝรั่งเลยเอ๊ะแล้วอาหารของฉันหายไปไหนล่ะ โมนิก้าเอาพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ฉันก็แค่อยากลองสักคำนะ ฉันเอาหมากฝรั่งที่เหลือให้เธอเลยก็ได้นะ อ๋อไม่ละฉันไม่ถูกใจการแลกเปลี่ยนนี้เท่าไหร่อะเธอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้ไปแล้วนี่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรื่องเยอะขนาดนี้ คิดดูสักหน่อยสิหยุดกวนฉันได้แล้วฉันต้องการพิซซ่าอีกหลายชิ้นนะ ก็ถ้าเธอแบ่งฉันฉันจะช่วยกันกินแล้วมากขึ้นได้ ช่างเถอะฉันมีแผนอื่นอยู่แล้ว ฉันต้องได้กินเดี๋ยวเธอก็ได้เห็น โอ้แน่นอนเจสไม่พอกับเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แน่ๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมฉันถึงลอยขึ้นไป ขอให้บินให้สนุกนะเจส ฉันกลัวความสูงอะพาฉันกลับไปโลกทีเธอ ฉันต้องรีบกินพิซซ่าก่อนที่ลูกโป่งจะแตกละ โอ้ อร่อยมาก รู้อะไรไหมฉันชอบช็อกโกแลตพอๆกับหมากฝรั่งเลย นุ่มจนแทบละลายในปากเลย เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันอยู่ในอวกาศแล้ว อะไรอีกแม่จ๋าเอเลี่ยนช่วยด้วยมันทำลูกโป่งแตกฉันกำลังตกลงไปแล้ว ช่วยด้วย พิซซ่ามันอร่อยมากเลยฉันกินจนอิ่มจะพุงจะแตกแล้ว โอ้ว้าวดูเหมือนว่าเจสกลับมาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วโมนิก้าฉันเอง แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนล่ะ เธอกินหมดเลยเหรอ แน่นอนไหม คุกกี้รสช็อกโกแลตอันยักษ์ โชคดีจริงๆหมากฝรั่งอันใหญ่งั้นเหรอสุดยอดฉันอยากยืดขากรรไกรมานานแล้ว ตามปกติฉันต้องเริ่มก่อนสินะ พระเจ้าฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ คุกกี้ชิ้นนี้มันสวยมากฉันไม่อยากทำลายมันเลย แต่ยังไงความหิวก็ชนะทุกสิ่งละ โอ้อร่อยจังเลยแถมข้างในยังมีไส้นมด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลยดีจังที่มาทำ challenge นี้ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่มีวันได้ลองอะไรแบบนี้แน่นอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว ฉันกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เธอดูเหมือนฮิปโปเลยโมนิก้า อะไรเหรอ เธอควรพักนะให้ทุกอย่างย่อยก่อนในระหว่างนั้นฉันจะกินหมากฝรั่งของฉัน ฉันเข้าใจแล้วเธอกำลังหาว่าฉันอ้วนสินะอย่าร้องไห้สิฉันรู้วิธีทำให้เธอกลับมารูปร่างดีนะเธอก็แค่ต้องออกกำลังกายบ้างไงล่ะ มันหนักมากจนฉันแทบยกไม่ขึ้นเลยรับเร็วเข้าโมนิก้า รับไปสิ เธอแน่ใจเหรอว่าสิ่งนี้ช่วยได้อะที่จริงฉันไม่ชินกับการยกของหนักหรอกนะ บาร์เบลมันหนักเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่พร้อมออกกำลังกายจริงๆด้วย ฉันยกมันได้แล้วดูสิฉันคิดว่าฉันทำได้ แบบนี้แหละ ตอนนี้บาร์เบลมันเบาเกินไปสำหรับฉันแล้ว เธอชอบหุ่นของฉันมะ เธอเก่งมากเลย เธอสามารถภูมิใจได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินแล้ว นี่เป็นแบบทดสอบที่ฉันทำได้แน่นอน โอ้หมากฝรั่งอร่อยจังเลย สุดยอด มันกินได้ไม่ยากเลยนะ ดูสิ เห็นไหมฉันยัดมันเข้าปากไปเกือบครึ่งแล้ว ทำได้ไม่เลวเลย และมันหมดแล้วล่ะ เหลือเพียงความทรงจำอันแสนหวาน ที่จริงเธอยังลืมเกี่ยวกับอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะ ฉันเพิ่งปล่อยลูกโป่งใหญ่ไปอะ และตอนนี้มันฝรั่งเต็มหน้าเธอเลย ฉันควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย โทษทีแต่ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่ามีคนขโมยหมากฝรั่งของฉันล่ะ โมนิก้า หลักฐานแสดงไปถึงเธอนะ ทำไมเธอถึงชอบขโมยอาหารของฉันล่ะ ฉันต้องมัดเธอไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ฉันคิดว่า challenge ของเรากำลังไปได้สวยเลย ฉันชอบทุกอย่างเลยนะ แล้วเธอล่ะ เธออยากกินมันฝรั่งสักหน่อยมะ รู้แล้วไม่อยากสินะ งั้นฉันจัดการเอง ฉันบอกได้เพียงว่ามันอร่อยมาก เจส เธอไม่ต้องเป่าลูกโป่งหรอกนะ เธอไม่เก่งเรื่องนี้อ๋อไม่นะ โมนิก้าอยู่ในลูกโป่งแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูกนะ เอาฉันออกไปที ฉันกลัวพื้นที่แคบ ฮะก็ยังชั่ว ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับพื้นละ แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายๆที่สุด เจส เธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเธอหัวเราะอะไร ฉันไม่เห็นมีความสุขเลยอะ แต่มันดูตลกดีนี่ ว้าว นูเทลล่าถังใหญ่ ฉันมีความสุขจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง หมากฝรั่งเยอะมากเลย นี่สิของขวัญที่แท้จริง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองนะ ดูนี่สิโมนิก้า เธอสามารถจมลงไปข้างในได้เลยนะ ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับนูเทลล่า มันเป็นช็อกโกแลตที่สุดยอดมากเลยนะ ฉันอยากจะว่ายน้ำในนั้นเลย มันดูน่ากินเวอร์ ฉันเดาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ช้อนมาด้วย งั้นฉันจะกินด้วยอะไรล่ะ คงต้องใช้มือสินะ แต่ก็นะนี่มันดีที่สุดแล้ว มันอร่อยมากเมื่อกินแบบนี้ ฉันชอบเลียของอร่อยจากเนื้อของฉัน โอ้แล้วก็ไม่สะอาดสุดๆเลย เธอแค่อิจฉาฉันนะพูดมาเถอะ ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันอยากลองกินจากถังซะเลย โมนิก้าเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฉันมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลยอะ ไม่เต็มสักหน่อย เอาเท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะหยุดเธอไม่ให้ยุ่งกับของของฉันนะ เธอว่าหนวดให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่แมวนะ ปิ๊งไอเดีย ฉันมีความคิดอะไรที่ดีๆแล้วล่ะ ฉันนึกถึงสิ่งที่ใช้แทนช้อนได้แล้ว ฉันคิดว่ามันจะสะดวกได้กินแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำอะไรนะ เธอจะไปไหนนะ ฉันต้องการตู้เย็นนะ ฉันอยากทำไอศครีมรสช็อกโกแลตละ ฉันจะทิ้งมันไว้สักพักในนี้ ฉันบอกว่าแผนของฉันได้ผลนะ ต้องอดทนรอสักหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ โอ้ว้าวเวลาผ่านไปเร็วมาก งั้นก็ถึงเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันจะเอาไอศครีมออกมา ดูเหมือนว่ามันแข็งได้ที่แล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ให้ฉันดูสิว่าเธอทำอะไรมา เธอต้องอดทนสักนิดนะ ดูสิ มันกำลังออกมาแล้ว นี่คือไอศครีมแท่งรสช็อกโกแลตของฉัน ฉันคิดว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย โอ้และรสชาตินี้ โอ้ เป็นแผนที่เจ๋งมาก เยี่ยมไปเลย ฉันมีความสุขมากเลย ฉันก็อยากเลียด้วยอะและมันอร่อยจริง ๆ ด้วย เธอกำลังทำอะไรนะเจส นี่มันไอศครีมของฉันนะ ฉันก็แค่อยากลองสักหน่อยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดมัน น่าเสียดายที่มีเหลือน้อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลยในครั้งเดียว ฉันไม่ต้องการไม้อีกแล้วล่ะ อย่าทิ้งเกินการสิ ตอนนี้เธอเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันบ้าง ไปกันเลย ฉันคิดว่ามันต้องทั้งอร่อยและก็สนุกแน่นอน ฉันจะเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยแบบนี้ เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากฉันได้ตลอดเวลานะ ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ละฉันไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองเลย ฉันมั่นใจว่าฉันรับมือได้ สิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหน ก็แค่สนุกกับชีวิต ฉันเริ่มที่จะชอบรสชาติของมันมากแล้วล่ะ ฉันชอบมันจังเลย แต่ตอนนี้ขากรรไกรของฉันเริ่มเมื่อยซะแล้วสิ ฉันไม่เห็นว่าเธอขว้างขยะทั้งหมดมาที่ฉันน่ะ โทษทีฉันไม่ได้สังเกตนะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ รอแป๊บ เธอแค่ต้องเป่ามันทิ้งไปด้วยไดร์เป่าผมไงไม่เห็นยุ่งยาก โอ้รู้สึกดีจังเลย ผมของฉันปลิวไสวสวยงามไปกับสายลม เห็นมะ ฉันบอกแล้วไม่มีปัญหานะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันใช้ไดร์เป่าผมเป่าหมากฝรั่งชิ้นใหญ่อันนี้ล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก งั้นก็ลองดู ฉันทำได้แล้วโมนิก้า เธอเห็นมะ โอ้ว้าว ดูสิหมากฝรั่งของฉันใหญ่ขนาดไหน แล้วเธอจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะ เธอแค่ใส่หมากฝรั่งในปากของฉันผ่านกรวยนี่ โมนิก้าเธอทำได้ดีมากเลยลุยเลย เรียบร้อยหมากฝรั่งหมดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอะเธอรู้สึกเหมือนถูกระเบิดจากภายในสู่ภายนอกสินะอ่าฮะเราได้ลูกโป่งแล้วนี่ เจส พวกเราทุกคนเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลย โอ้โทษที ไม่ได้ตั้งใจนะ